นายธิตินิพัทธ์บุญคงอายุ สามสิบสอง ปี ชาวหมู่ที่สองตำบลนางงั่ว อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้เป็นตัวแทนชาวบ้านและผู้เสียหาย ยื่นเรื่องร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ กรณีนางสาวเอ ซึ่งอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์ แต่แท้จริงเป็นเพียงอาสาศูนย์คนพิการจังหวัด ได้หลอกยืมเงินจากผู้สูงอายุและผู้พิการหลายรายและไม่คืนเงิน โดยนายธิตินิพัทธ์เปิดเผยว่าตนและผู้เสียหายหลายรายได้เข้าแจ้งความที่สภ.ท่าพล เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่จนถึงปัจจุบันยังไม่ได้รับข้อมูลความคืบหน้าจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ จึงรวบรวมเอกสารหลักฐานเกือบ สองร้อย หน้า เพื่อยื่นต่อศูนย์ดำรงธรรมให้ช่วยติดตามคดี เนื่องจากมีผู้เสียหายหลายรายสูญเงินนับล้านบาท จึงวอนขอความเป็นธรรม เนื่องจากหนึ่งในผู้เสียหายชื่อนางกฤษณาอ่อนโยนซึ่งเป็นผู้พิการไม่สามารถเดินได้ บอกว่าได้ถูกนางสาวเอหลอกยืมเงินไปจำนวน สองหมื่น บาท โดยอ้างว่าจะนำมาคืนในไม่ช้าแต่กลับหายตัวไป ทำให้รู้สึกหมดหวังและเสียใจ ทางด้านนางสมพิษพรหมสวยผู้เสียหายอีกราย บอกว่าได้ถูกหลอกยืมเงินไปมากถึง เจ็ดหมื่นสามพัน บาท จนถึงขั้นนำสร้อยคอและแหวนทองไปจำนำเพื่อหาเงินไปให้กับนางสาวเอซึ่งเงินจำนวนนี้เป็นเงินเก็บทั้งชีวิตของตน และจากการรวบรวมข้อมูลพบว่ามีผู้เสียหายอีกหลายรายที่ถูกหลอกในลักษณะเดียวกัน และที่นำมายื่นในวันนี้รวม แปด ราย มูลค่าความเสียหายเกือบ สาม ล้านบาท ผู้เสียหายจึงเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่เร่งติดตามตัวนางสาวเอมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด และหลังจากได้ยื่นหนังสือร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรม นายธิตินิพัทธ์ได้เข้าพบกับนายมาโนชคงรัตนชาติพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อสอบถามเรื่องความช่วยเหลือ และได้รับความชี้แจงว่าเมื่อพม.จังหวัดเพชรบูรณ์ทราบเรื่อง ก็ได้นำเรื่องดังกล่าวเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการพิจารณาให้ความช่วยเหลือ ผู้ประสบปัญหาทางสังคมจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยที่ประชุมมีมติเห็นชอบ ให้ความช่วยเหลือผู้เสียหายบางส่วน เป็นเงินสงเคราะห์ และฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ รายละ สามพัน บาท ทั้งนี้จะดำเนินการเบิกจ่ายภายในเดือนมีนาคมนี้โดยรายชื่อผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือได้แก่หนึ่ง นางกฤษณาอ่อนโยน สอง นางสมมิตรพรหมสวย และ สาม นางแดงเปลี่ยมประภัย ส่วนผู้เสียหายที่เหลือไม่เข้าเกณฑ์ความรับผิดชอบของพม.อย่างไรก็ตามผู้เสียหายยังคงรอคอยความคืบหน้าในทางคดี และหวังว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเร่งดำเนินการติดตามตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษโดยเร็วที่สุด
หน่วยงาน จังหวัดเพชรบูรณ์ เขาเลยให้ติดตามสอบถาม คดีเรื่องการ หลอกยืมเงินทั้งคนแก่คนพิการและผู้เสียหาย ตำบลนางงั่วครับผม โดย หลังจากที่เป็นข่าวมาก็ประมาณ ร่วม สองถึงสาม เดือนละเราก็เลย อยากให้หน่วยงาน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาดูแลหรือว่าให้ข้อความข้อมูลที่ชัดเจนเพราะว่า มีจำนวนผู้เสียหายกับคนพิการเขาก็สอบถามมาเยอะไอ้เราก็ด้วยความที่อยู่ใกล้จังหวัดเพชรบูรณ์ก็ เป็นคนที่ดำเนินการติดต่อสอบถามให้ ครับผม ก็ ทาง ยุติธรรมจังหวัดแล้วก็ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดก็ได้ให้แบบฟอร์มไปว่าถ้าคดีความ มีความล่าช้าหรือเกิน หนึ่งเดือนขึ้นไปก็เดี๋ยวให้นำเอกสารกับ รายชื่อผู้เสียหายทุกคนมายื่นให้กับทางผอ.ศูนย์ดำรงธรรมครับผมเพราะว่าทางจังหวัดก็อยากได้ข้อมูลติดตามสอบถามอยู่ เป็น ทุกเกือบทุกอาทิตย์มั้งครับโทรที่โทรเข้าไปสอบถาม ทางเราก็เลย มายื่นเพราะว่าทางผู้เสียหายก็อยากรู้เหมือนกันว่าตอนนี้คดีไปถึงไหน ทางจังหวัดเขาจะได้ ช่วยเหลือกันแบบหลายๆหน่วยครับผม แต่หลักๆก็คือเขาก็อยากรู้ว่าทางตำรวจว่ายังไง ผมก็เลย นำเอกสารตามที่ ทางผอ.ศูนย์ดำรงธรรมเขา ยื่นให้ไว้ครับผม